สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องครับ ช่วงทีมงานกำลังทำงานอยู่นะครับ ตอนนี้ก็มาหาซื้อ เนื้อซื้อกับข้าวกับน้ำครับไปให้ลูกน้อง นะครับมื้อนี้อยู่ติดตลาดครับได้กินดีแน่เมื่อกี้ได้ซื้อเนื้อ ครับ เปิดพันกว่าบาทนะครับเราก็มาหาซื้อเขียง บนรถเรามีมีดแต่ไม่มีเขียง มีเตาแก๊ส มีจานมีถ้วยมีซ้อนมีกระติกน้ำแต่ว่าขาดเขียงนะครับ จานเบนนอกจากเราอีเหล่นไฟเก่งเราเรายังซื้อเขียงเก่งอีกด้วยพี่น้องครับนี่ เออ
พี่มีไซส์เดียวเหรอ
เอาอย่างนี้ละจัง
ไซส์เดียวเหรอ
โอ้
ห้าพันสิบบาท
ไผ่ไผ่ว่าบักจางว่าเอาทานด้วยวะเออนี่เราซื้อเนื้อแล้วนะครับนี่ โอ้เนี่ยงามเนาะเป็นตาเสียบอยู่มือนี่
เอาเตาบ่นะ
เอาแมวเดี๋ยวไปย่างน้ำเมี่ยงกันบ่มีเตา เตา เตาดินเขาธรรมดาเลยดิ เออ ใส่เอาเตาแบบเดเตาดินเนี่ยมันแตกเนาะ เอออันนี้ละเนี่ยนี่นี่ละ
เนี่ย
เอาตัวกลมดิ
จังหวะที่กัน
ขั้นตัวกลมกับบ่อ้างพื้นที่ดีขึ้นกันแต่ว่าอันนี้เขาย่างได้หลายปะนี่ ก็ย่างไปเรื่อยกินไปเรื่อยเนาะ
แม่น
เออ
เพื่อมันเลยหนึ่งเขาหนึ่งยังเสื้อแก๊สเบิด
เออ เอาตัวนี้ละ
เอาตัวนี้
อ่าคือขนาดเล่นไฟเก่งบ่แล้วซื้อเตาเก่งอีกอ่ะ
นี่เอา
เออนั่นไปใส่น้ำกิน <laughs> เอาไปคิดตังค์ ป่ะได้ครบแล้ว นะครับ เบ้ยออกไม่ไปเดียงเบิด เออ เพราะเพราะซื้อมานี่พอดีอีไปกินอยู่งวดหน้าไปหาซื้อมาอีกบ่เนี่ยเออ เออ เป็นปุ่มเป็นพวงเลยบ่เนี่ยออกใส่ดีๆทางยางดีๆครับ ไปไปหาเฉลียวอีกคน <laughs> ยำแล้วบ่เนี่ย เออพอได้สั่งสีสันพอได้หัวย้อนอยู่ได้พี่น้องครับ ไปไปเบื้องหน้าเวทีกันครับ โอ้เพื่อแป๊บเดียว จอจะขึ้นเต็มไปแล้วพี่น้องครับ สุดยอดเลย โอ้วันนี้กะทิอร่อยดีมาแล้วนะครับสวัสดีครับ
ตลาด
อันนี้ ใส่ละเฉลียวใส่เฉลียวอ่ะ เฉลียวดิ ฮะ นี่แม่ฉลองล้านแตกด้วยเนี่ย ฉลองคลิปล้านแตกไหม เอออยู่ใส่
มึงมึงหันยังแปดแสนอยู่ออกแตกล้านแล้ว
เอออีกอีกบ้านพ่อมือดอกแตกล้าน
ลองคลิปล้าน
เออ
ให้เรากินผู้เดียวว่า
ให้เรากินผู้เดียวครับ มันไปใส่ก่อน
ไปซักผ้า
ซักผ้าหรือซักหยัง
ซักเปล่า
เอ้ย นี่แม่จัดให้แม่ฉลองร้านแตกแม่คลิป เขาเข้าไปเบิ้งแม่ร้านนี้มีไหม คลิปเฉลียวมาวัดเลยไหม เออบ้านผมมีทุกอย่างนะ ที่ผมมีอนาคตเห็นไหม เออ
มือนี้ยังเดียว
ฮะ
มือนี้สิครับ
เห็นเหรอ
ตัว
คลิปว่าหันเป็นแต่เบิ้งเนาะ เออ
ตาเพิ่นยัง ตารีวิวซะเลยตลอด เออให้กันเดือนละเทื่อดอกเปลี่ยนพันไปไหน
โอ้ยไอเวนสามเดือนแล้ว
เอาถือดิ ไป ตลาดเนี่ยก็งามงาม
เนี่ยบ่น่ะถ้วยจาน
กินยังแต่ละเทื่อสมองไปเลย เต่าทั้งมีด
อืม
นี่ก่อนมามาถือคนละอันดูฉลองการแจกแจกหน้าผมไหม นี่มา ถือ เออ เอาแคปหน้าจออีกบัดนี้
หนึ่งสอง เดี๋ยวเดี๋ยว หนึ่งสอง โอเค
เดี๋ยวฉลองคลิปร้านแตกแตกทุกมือกินทุกมือ มาครับครับนี้ตลาดจิตพินัน นะครับ เออลงไฟแล้วเขาเอามากินมันปาดกินรถได้รถดอกไปเอาไฟไปลงก่อน
บ้านนี่หรือบ้าน
พูดแล้วข้างหลังพูดแล้วรถไปจอดข้างหลังแล้วก็ ไปไปเฮ็ดกินอยู่หลัง
ก็ต้องได้ขนยากขึ้นรถ
ตลอด รถครับ ตาก็ได้ตาก็ได้
อันนั้นอยู่ไหนเนี่ย อันกาดกาดเขาอยู่ไหน กาดอัน
นอนสองเลย
เออ อุ่นใจแล้วครับ เห็นทีมงานเฮ็ดงานได้แบบนี้ก็ อุ่นใจครับ โอ้คันแบบมือแรกนี่ ต้องคิดยากอยู่ครับ แต่มาถึง วันนี้นะครับสามสี่งานห้างานผ่านไป นะครับ แบบนี้ก็อุ่นใจเลยครับ สุดยอดทุกแผนกนะครับ บายใจแล้วหน่อยคนก็เห็นภาพแบบนี้เนาะเวลาจังสี่เห็นภาพแบบนี้แล้วสิเนาะ <laughs> แบบมือแรกที่บอย
เพราะว่าอันมือแรกเขาก็ยังบ่ทันได้เฮ็ดเข้ากันปานใดนี่
เรียน เวทีกับหักกะลือเที่ยแรกรถเข็นกับมาใส่เที่ยแรกเนาะ
เดี๋ยว แม่นครับคันเขาเจ้าเฮ็ดงานเข้ากันแล้วมันก็ ไว
ครับ
ผู้นั้นจับอันนี้ผู้นี้จับอันนี้ช่วยกันปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บ
หูจากหน้าที่เจ้าของเราที่
แม่นครับ อันแรกๆก็มายืนโฮกันไปก็โฮกันมานะ
ครับ
มันก็เลยเฮ็ดให้เขาช้า
เอาแกได้แกนี่บ่ แกนี่อะไรด้วยนี่
เออ เอารถ เลี้ยวแล้ว ที่เลี้ยวเลยเด้ล่ะนี่ แล้วไปขั้นนี่ เอาขอทางเก่าบ่ ต้อง เอาดีก่อน
มาครับพี่น้องครับ คำนี้ ให้กำลังใจสาวน้อยเพียงกันหลายๆครับถือว่า เขตชลบุรีระยองถือว่าเป็นสนามแรกของเรานะครับ หลังจากไปกรุงเทพพัทยา ครับผ่านมาแล้วครับแตกทุกสนามมื้อนี้เป็นวันเสาร์พร้อมเหงาได้ไง
โอ้เดี๋ยวคนเขาช่องไม่ดีเนาะ
ฮะ
คนเขาช่องไม่ดีเนาะ
ดีป่ะ
ไปล่ะ
โถเอิ้นแม่โถเอิ้นแม่มันเป็นซักผ้าอย่างย้ำเฮ็ดเวียกอะ
เดี๋ยวระวังอยู่
เออว่าเจ้าของดังแล้ว เฮ้
ฮะ
แม่นว่าเจ้าของดังแล้วกูไปหาซักผ้าแล้วทีแต่งตัวรอๆที
ช่อง ช่องจะว่าเพิ่น
สั่งได้อื่นประมาณสองปีครับสั่งนอนซักผ้าเป็นชั่วโมง
เขามีแค่บอกกำปึ๊บป้วแล้ว
ไว้ได้ปลดกระดุมเลยไรหันแล้ว
หัวหมดหัวหมดหัวหมด
คันนี้เป็นรถไฟของสาวน้อยลำเพลินโชว์ครับยืมมาใส่ก่อนเพราะรถ ของสาวน้อยหนึงกำลังกี่แล้วครับ นี่ ประมาณสิ้นเดือนก็เสร็จนะครับ คันนี้เหลือยังคันนี้ไหม โอ้มาแล้วโตไปยังมาก่อนเมื่อกี้เนี่ย
ไปดื่มน้ำปัสสาวะครับ
<laughs> ไปดื่มน้ำมา
พอแบบสี่ก็เจาะมา
เออ โอ้เดี๋ยวเอาอีกเรื่อยๆดื่มน้ำปัสสาวะด้วย <laughs>
เอาอย่าดมมาบ่
เดี๋ยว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 ใช้คลิปสั่น เออ
ผมยังมาให้ที่บุปากบอก
เออเอาฉลองให้เราดิเบิ้งซื้อเนี่ยซื้อไข่มา ฉลองล้านวิวให้เราดิ
เนี่ยสองสามโลนะ
เออ
บอกเอากินเลยกินเลย
โอ้แม่นแล้วจักรู้ห้ารู้ไหม
จะรู้ครับ หาโลป่ะนะ
แม่น
อ๋อดู
อย่ามาได้หา
หาโลนะผม
เอากินกินกินพักกันกิน
ที่แรกไว้ซื้อสองขีดนึงดอก
จะลองเฮ็ดสเต็กเด้อมื้อนี้
เออ ได้ทั้งเสียร่องให้ได้ทั้งซอยจุ
เพราะว่าเจ้าฝีมือเฮ็ดสเต็กให้เจ้าเฮ็ดสเต็กสู่กินนะเป็นกุ๊กเก่านะ
มันเครื่องมัน
บ่เป็นหยังเฮาก็สเต็กบ้านๆเฮานี่แหม
บ้านบ้านฮะบ่
แม่นแล้วครับ
เออ
ส่วนมากผมสิบ่เน้นเกลือ
เดี๋ยวว่าอย่าให้แล้วล่ะเจ้า
ผมสิเน้นแต่ชูรสเกลือน้ำหลัง ชูรสต้องมาก่อน เกลือน่ะมันนัวในตัวแล้วแต่ว่าเพิ่มมาตลอดเข้าไปต้องใส่ชูรสหลายๆจังนัว
<laughs> เอาโอเคครับคลิปที่ฝากพี่น้องสำนี อยู่ดีมีแห้งสุขภาพร่างกายแข็งแรงร่ำรวยทุกผู้ทุกคนครับ